ถอดจิตออกจากร่าง อยู่ด้วยกันนี่แหละแต่แยกด้วยสติแยกด้วยปัญญา จุดสำคัญก็คือพอเรามีสมาธิ มีจิตตั้งมั่น สติระลึกรู้ลงในกาย ปัญญาจะเกิด ปัญญาเกิดจากสัมมาสติและสัมมาสมาธินะ ตัวเด่นเลยคือตัวสัมมาสมาธิในตำราเขาจะสอนนะสัมมาสมาธิ เป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญานี่สัมมาสมาธิจะมีได้ก็ต้องมีสัมมาสติ สัมมาสติเมื่อเจริญให้มากก็จะทำให้สัมมาสมาธิบริบูรณ์ สัมมาสมาธิเมื่อเจริญให้มากก็จะทำให้สัมมาญาณะคือปัญญานะบริบูรณ์ นะ งั้นการที่เราจะเกิดปัญญาแยกรูปแยกนามได้นะ จิตต้องมีกำลังของสมาธินะแล้วพอสติระลึกรู้กายจะเห็นว่ากายกับจิตคนละอันกัน ถ้าจิตเรามีกำลังตั้งมั่นมีสัมมาสมาธิอยู่สติระลึกรู้เวทนาก็เห็นเวทนากับจิตก็คนละอันกัน ถ้าจิตตั้งมั่นมีกำลังอยู่สติระลึกรู้กุศลอกุศลโลภโกรธหลงเป็นต้น ก็จะเห็นนะกุศลอกุศลโลภโกรธหลงเป็นต้นนะ กับจิตนะคนละอันกัน เนี่ยเรียกว่าเราแยกขันธ์ได้ ไม่ได้แยกด้วยใช้กำลังของจิตเข้าไปแยกนะ แต่ถ้าจิตเรามีสติที่ถูกต้องมีสมาธิที่ถูกต้องเนี่ย การแยกขันธ์เป็นเรื่องเบสิกมากเลยมันแยกเองเลยนะไม่ต้องทำอะไรหรอก อย่างพวกเรานั่งฟังหลวงพ่อเนี่ยจิตมีสมาธิขึ้นมา ลองระลึกถึงร่างกายดูสิ ลองดูร่างกายตอนนี้สติระลึกลงในร่างกาย เห็นไหมร่างกายเป็นของถูกรู้ถูกดูอยู่ ร่างกายกับจิตมันคนละอันกันจิตมันเป็นคนรู้คนดู ร่างกายมันเป็นของถูกรู้ถูกดู อย่างนี้เรียกว่าเราแยกขันธ์ได้ไม่ได้ใช้กำลัง นะ ไม่ใช้กำลังแยกมันก็ทำได้นะแต่มันอยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวมันหมดแรง ก็เข้าไปรวมกันอีก ตอนหลวงพ่อเรียนกับหลวงปู่ดูลนะ ท่านบอกให้ดูจิตก็พยายามดู เห็นจิตมันเข้าไปรวมอยู่กับอารมณ์อยู่กลางหน้าอกนะ จิตมันเข้าไปเกาะ ก็หาทางแยก นะ ตัวนั้นไม่ได้รู้ตำรับตำราอะไรหรอกนะแต่รู้สึกว่าเราจะดูจิตนะแต่เนี้ยจิตปนเปื้อนจิตปนอยู่กับอะไรก็ไม่รู้ นะเป็นตัว เร่าร้อนดิ้นรนทุรนทุรายอยู่กลางหน้าอกเนี่ยจิตไหลจมลงไป ก็พยายามแยกมันนะที่ก็ใช้กำหนดสมาธิขึ้นมา เนี่ยพอจิตมีสมาธิขึ้นมานะตัวนี้มันสลายไปนะ จิตก็ตั้งขึ้นมา เดี๋ยวพอถอยออกจากสมาธินั้นก็เข้าไปจับอีก บางวันเอ๊ะทำไงจะแยกออกมาดึงจิตออกมาก็ไม่สำเร็จนะเดี๋ยวก็รวมอีก ระเบิดมันเลยนะ กำหนดจิตเพ่งลงไปกลางหน้าอกเนี่ยนะระเบิดเปรี้ยงเลยนะ สลายไปจิตก็โอ้โผล่ขึ้นมานะเป็นอิสระขึ้นมา ไปเดี๋ยวเดียวมันก็ปรุงไอ้นี้ขึ้นมาใหม่ ปรุงสังขารกลางหน้าอกขึ้นมาใหม่จิตก็เข้าไปจับอีกนะ บางวันเห็นมันจับอยู่นะ เพ่งมันไม่ยอมระเบิดนะ อุบายกรรมฐานอะไรที่เคยใช้นะพอใช้ซ้ำหลายครั้งนะไม่สำเร็จ นะมันจะใช้ไม่ได้แล้ว เพราะงั้นเวลา ใช้อุบายกรรมฐานเนี่ยใช้ซ้ำๆไม่สำเร็จหรอก หลวงพ่อกำหนดจิตนะเหมือนใบมีดโกนเลยนะเฉือน ส่วนที่ปรุงแต่งทิ้งไปทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนนะ สุดท้ายอันสุดท้ายนี่เหวี่ยงทิ้งไป จิตก็หลุดออกมาอีกนะ อยู่ได้ชั่วคราวก็เข้าไปจับอีก นะ หลวงพ่อถึงรู้นะว่าถ้าเราจงใจ ใช้กำลังของสมาธิเพื่อไปแยกขันธ์แล้วก็ ไม่สำเร็จหรอกไม่ใช่ทาง นะ ให้เราฝึกจิตของเราให้ดีให้จิตมันตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะ วิธีฝึกก็คือทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตไว้แล้วจิตจะตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอัตโนมัติ พอจิตมันตั้งมั่นแล้วอย่าตั้งซื่อบื้ออยู่นะ ปล่อยให้จิตมันทำงานได้ อย่างพอร่างกายเราเคลื่อนไหวนะไม่ใช่เพ่งอยู่ที่จิตร่างกายเคลื่อนไหวก็จิตก็ทื่อๆอยู่อย่างนี้นะ ไอ้อย่างนี้ใช้ไม่ได้เลยเหลวไหลที่สุดเลย เราใช้จิตที่เป็นธรรมดา อย่าไปบังคับจิตให้มันนิ่ง อย่าไปเกร็งจิตเอาไว้เฉยๆจิตมันรู้มันตื่นมันเบิกบานแต่เรา